ทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กันนะ เออไม่ใช่ใช่พี่เกม อันนี้เป็นเกม Roblox นะ เพราะว่าผมลองมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างว่า ลองดูเกมนี้ดิว่ามันจะสนุกเหมือน Minecraft ไหม เราไปดูกันเลย อันนึงขอกดเข้าเกมก่อน กดตรงไหนอ่ะ อ๋อกดตรงนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวเราดู ตอนนี้เกมเลย โอเคทุกคนมา เมื่อกี้ผมเล่นไปตาหนึ่งเลย ต้องขอโทษด้วย โอ้โห คนเต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบตึกนะ ผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลย อืม เออ ตอนยังไม่อัดก็เล่นไปสองสามตาแล้วแหละ อืม อยู่ไหนเนี่ย ไม่ขึ้นไปเหรอ เออ ให้ขึ้นไปใช่ไหมทุกคน โอเคทุกคนนะเราต้อง เรายังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมรู้สึกเสียวข้างล่างจัง เดี๋ยวไปข้างล่างดีกว่า อุ้ย ตาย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 ลงไปลงไปลงไป มันเกิดอะไรนะ มันวุ่นวายอ่ะ เอาอะไรคิดไม่ค่อยออก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋ออุกกาบาต อยู่ข้างนอกหรือข้างในจะบอกกัน แต่ที่รู้ก็คือจะกระโดดไปไหน เขียนว่า help help me ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าผมเปลี่ยนช่องเป็นมินิคราฟแล้วเนาะ เพราะว่า ชิคมาสเตอร์ไมคราฟเนี่ย อาจจะก๊อปไมคราฟเขาก็เลยตั้งชื่อว่ามินิคราฟ นี่แล้วผมก็เปลี่ยนหน้าปกใหม่ด้วย เป็นหน้าปกของเออ ที่แอปช่วยนะ เพราะว่า เขาก็ไม่น่าจะว่าอะไรหัวมันแค่เอามาทำหน้าปกเฉยๆ ผมเคยลงมาตรงนี้นะ มันจะร่วง อย่างแน่นอน เออ กดปุ่มตรงนี้ใช้ท่า นี่มีท่าสีด้วย นี่ผิดอะไร โห ตึกแข็งแรงมากทุกคน เราตั้ง รอนาน เมื่อกี้เสียวหลังไปเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นอีกสองตอน เฮ้ยทุกคน เราได้ เราได้เหรียญมา ผมเล่นไม่กี่ตาเนาะอันนี้ เฮ้ยแบบนี้ผมชอบมาก เครื่องบินอวกาศ ผมชอบแบบนี้ตรงที่มันแบบ ไปได้ ไปเลยเพื่อน รถเสียงรถเสียง ตายก่อนเลย เพื่อนพาเพื่อนพาเราไปจุดเสี่ยง อาจจะมีเสียงขาดหายก็ขออภัยด้วย เล่นในโทรศัพท์นะอาจจะผิดแปลกหน่อย ไม่เอา อะไรเนี่ย มันต้องเติม Roblox นะ อ๋อก็ต้องเติม Robux อีกฮะ ศูนย์ Robux โอเค เออไม่ไม่ไม่ ต้องเติม Robux เราไม่ใช่ศูนย์ Robux อาจจะสงสัยว่าผมลงคลิปดึกไปหน่อยเพราะว่า เพราะว่าผม เพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดเวลานะ ก็ต้องลงคลิปตอนดึกๆเนี่ย อ่าบางคนถ้าใครนอน นอนแบบสามทุ่มครึ่งอะไรพวกนี้ก็ จะเห็นคลิปผมได้ง่าย เพราะว่าคลิปผมมันกดกระดิ่งทั้งหมดไม่ได้ใช่ไหม ก็อาจเข้าไปในการติดตามก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กด เอ่อกดทุกอย่างที่กดได้เนาะ โอเคไหมทุกคน บางคนก็จะพิมพ์ชื่อแบบอืม พิมพ์ชื่อมั่วๆนะถ้าได้ก็เข้าเกม นี่ผู้เล่นใหม่ในเล่น โอเค add friend ไปเลย แล้วเขาเป็นเพื่อนหน่อย ตัวสูงกว่านาย เย่เพื่อนใหม่ เฮ้ยคุกทุกคน เพชั่นเพอะไร ถ้าใครโดนตัวนี้ก็จะเสียเลือด ผมเคยโดน ไม่น่าเลย ทุกคนอยากติดคุกไหม วางเลย ติดแล้วออก ตรงนี้ไงไป นั่นแล้วติดคุกแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อ พายุหิมะ โอ๊ย ผมไม่เห็นเลือดผมเลย ที่ซ่อนซ่อนใต้บันได โอ้เลือดผมมันจะหมดแล้ว โอ้ my god เออ โอ้ my god เกม อืมเอาหัวจุ่มลงไปเลือดไม่ลดใช่ไหม โหเพื่อนอยู่ตรงนั้นเต็มเลยอะมันปลอดภัยหรอ ที่ตอนนี้ไม่โดน พายุหิมะเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดในประเทศไทย แทบจะไม่มีเลยอะ โอ้ยผมกลัวตายมาก ดูดูเลือดผมซะก่อน ส้มแป๊ดเลย มีคนไทยด้วยนะเนี่ย อืม พิมพ์ไทยได้ไหม พิมพ์ไทยได้ ไทย เอาเอาทำไมไปเป็นรูปเมาส์อ่ะ รัก เฮ้ยทุกคนพิมพ์รักได้ เฮ้ย แจ๋วนะแจ๋วนะ โอเค cover โหแบบคุกก็ยังสมดุลอยู่นะ ต่อไปแบบอะไร แบบสุดท้ายของวันนี้ครับก็คือ แบบ เออ ทะเลทรายนั่นเอง หรือที่พักร้อน รู้สึกว่าเหมือน รู้สึกว่าแบบนี้จะเป็น เกี่ยวกับพายุ โอเค แบบนี้ปลอดภัยหรือเปล่า โอ้โห แล้วเลือดมันไม่ดีให้มันไหวด้วยนะ คนต่างพาเข้าไปกันมา โอเค จึ๊บจึ๊บ ขึ้นมาแล้ว ปีนตรงนี้ได้ไหมได้ โอ้ทะลุเลย อยู่ในบ้านมันปลอดภัยใช่ไหมอ้าว สว่างปกเด็ก ไฟฟ้าผ่าโอ้โห โอ้โห ผมเลย ผมรู้เลย มันผมรู้
อ้าวแล้วเธอแบงค์ห้าร้อยเธอแต่งหมดแล้วเหรอ
ผมรู้แล้วว่า จึ๊บ นี่แหละ หลบตรงนี้แหละ
ไม่รู้ตัวเลย
ปลอดภัยสุด
รู้ตัวไหม เคยรู้เคยรู้ตัว
มาถามอะไรฉัน
เขียนว่า help me help me
รู้ตัวนะแต่ฉันไม่รู้แต่
help me
ไม่รู้ว่า เหมือน
เพื่อนช่วยหน่อย
อยาก ฉันต้องทำฉันเกิดมาฉันทำจริงๆนะ
อุ้ยเพื่อนนั่งชิวเลยอ่ะ อยากนั่งด้วย
ไม่ยามถาม
no
ถามใจเธอ
โอ้เพื่อนถูกแล้วค่ะ
ไม่เข้าใจไหม
เฮ้ยนอนตรงไหนดี ตรงนี้แหละ
เอานะไม่ไม่เห็น
เก้าอี้อันที่สอง เอานอนไม่ได้ทุกคน
ถึงแสนเลยเหรอ
ไม่นะ
นี่
เพื่อนพิมพ์อะไร
มาได้แค่กดมาได้แค่นี้ฉัน
อะไรเพื่อนพิมพ์อะไรของเพื่อน
ไม่ได้กดมาเยอะ เห็นไหมตายแล้วอ้วนอ้วน
โอ้โห
เห็นไหม จริงๆใส่ได้แล้ว หกสิบแปดแล้ว
อะไรวะน่ะ
อืมอโดยังแซวเลยพ่ออ้วนพ่ออ้วน
มันคืออะไรนี่
มันคืออะไรดีโอ้อโดบอก
เออ
เล่นเกมนะเดี๋ยวแซวพ่อ
เออนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ
เมื่อคืนเนี่ย
ก็ขออภัยด้วยนะ
เมื่อคืนพ่อพูดก็แซวพ่ออะไร
พ่อ สงสัยเราคงได้ได้ได้ฉีดซีโนแวคเราไม่ได้ฉีดแอสตราแน่
โอเค โอเค อันนี้ก็น่า ก็น่าจะเป็นวิสุดท้ายแล้วเนาะ
อะไรก็เอาตอนนี้แม่เข้าใจไหมให้มัน นี่ให้มันผ่านตรงนี้ไปก่อน
โอเคเดี๋ยวเรา
สามเดือนหกเดือนมันก็หมดแล้ว
เราขอตัวลาไปได้เพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในแบบ Roblox หน้านะ
แล้วก็ไปเอาอะไรดี ซีโนแวคไอไอ มาโดน่า
เกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ไอไฟเซอร์
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม
เข็มสองพันสามพันแล้วก็ไปซื้อใหม่ก็ได้ แต่ช่วงนี้มันมีอะไรก็เร่งฉีดก่อน
ไม่มีใครเป็น เอฟซีผมเลย แต่ถ้าผมดังก็
ให้มีภูมิคุ้มกันก่อนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีไม่ได้ฉีดใช่ไหม
ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย
เพื่อนน้องมัน
เดี๋ยวเล่นแบบนี้ก่อน
โหติดโควิดกันหึมเลยเพราะในตั้มแฟนในตั้มเพื่อนมันติด
ขอลาไปกับป้าย Roblox นี้เลยนะ เอช คิว บ๊ายบ
แล้วก็
แล้วมัน
าย
ทำงานกับเธอเหรอ
มันทำมันทำงานกับฉันเนี่ยแต่ไม่ได้
บ๊ายบายครับ